อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูนะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องเดิมนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแยกชนิดของจัมกันนะคะหัวข้อเนี่ยก็คือตักซีมุลจัมนะคะจากตักซีมุลจัมอีนะคะก็คือการแบ่งจัมต่างๆนะคะมาดูข้อแรกของวันนี้กันเลยนะคะวันนี้เนี่ยเรามีมาให้ทุกคนทั้งหมด5ประโยคด้วยกันนะคะบิสมิลลาห์ไปดูประโยคแรกกันเลยค่ะประโยคแรกนะคะอ่านว่าตุกัดดีรุลจามิอะตุล มูจิดดีนะนะคะตัวนี้ อันนี้เนี่ยพอเห็นประโยคนะคะทุกคนก็คงจะทราบแล้วแหละว่าอะไรคือจัมนะคะ ซึ่งในประโยคแรกนะคะมีจัมทั้งหมด1ตัวด้วยกันนะคะก็คือคำว่าอัลมูจิดดีนานะคะอัลมูจิดดีนาเนี่ย เป็น จัม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูข้อสังเกตอย่างที่เราบอกไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะที่อยู่ในสภาพนัสนะคะข้อสังเกตนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยจะมียากับนูนนะคะเขาจะมียากับนูนอยู่ในประโยคนะคะเขาจะมียากับนูนอยู่ในคำ นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสภาพนัสนะคะแล้วก็จะเอะรอบนะคะด้วยกับอักษรยาอย่างนี้เลย แล้วก็ข้อสังเกตอีกตัวหนึ่งนะคะของการเป็นจัมมุซักกัรซาลิมเนี่ยก็คือก่อนตัวยาตัวนี้นะคะเขาเนี่ยจะมีสระกัสรอแล้วก็พอหลังจากยานะคะเขาก็จะใส่สระฟัตฮะ เดี๋ยวเรามาเขียนให้ดูกันจะได้เห็นภาพนะคะ ก็คือว่าอัลมุจิดดีนานะคะเป็นจัม เหรอ อัลมุจิดดีนานะคะเป็นจัมมุซักกัร ซาลิมนะคะและเขาเนี่ยอยู่ในสภาพนัส เป็นนัสซอบนะคะ ด้วยกับอักษรยานะคะ ก็คือเราจะเขียนว่าด้วยกับยา ด้วยกับอักษรยานะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะคะข้อสังเกตจะทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือเราเนี่ยเห็นยานูนอยู่ในประโยคนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่รู้ว่าเป็นจัมเนี่ยก็คือว่า ก่อนหน้ายาเนี่ยจะใส่สระกัสรอแล้วหลังจากยาก็จะใส่สระฟัตฮะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันข้อที่2นะคะก็คืออันนี้นะคะข้อที่2เนี่ยอ่านว่ามุฮัมมัดุนนะคะมุฮัมมัดมินันนาจิฮีนะนะคะมินันนาจิฮีน ข้อนี้นะคะก็มีจัมทั้งหมด1ตัวเหมือนกันนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะคำว่าอันนาจิฮีนตัวนี้นะคะเป็นจัมนะคะก็คือเป็นเหมือนข้อแรกเลยนะคะก็คืออันนาจิฮีนเนี่ยเป็นจัมมุซักกัรซาลิมเราจะเขียนให้ดูก่อน อันนาจิฮีนนะคะเป็นจัมมุซักกัรซาลิม นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ในสภาพจัร อยู่ในสภาพจัรเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีมินนะคะที่เป็น ฮุรุฟุลจัรเนี่ยมานำหน้านะคะก็คือมีมินนะคะที่เป็น ฮาร์ฟูจัรเนี่ย มานำหน้านะคะทำให้อันนาจิฮีเนี่ยเป็นมัจรูดนะคะก็คือเป็นตัวที่ตกหลังจาก ฮาร์ฟูจัรนั่นแหละ และเขานะคะ ก็คือจะยะรอบนะคะด้วยกับการใส่ยานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะ อยู่ในสภาพจัรนะคะแล้วก็จัรด้วยกับอักษรยา นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคำนี้เนี่ยเป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะ ที่อยู่ในสภาพจัรก็เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยมีฮาร์ฟูจัรมานำหน้าเขาอย่างที่สองก็คือว่าตัวนี้นะคะข้อสังเกตก็คือเขาเนี่ยมียากับนูนตัวนี้อยู่ นะคะมียากับนูนแล้วก่อนหน้ายาเนี่ยก็จะใส่สระกัสรอหลังจากยาจะใส่สระฟัตฮะเราเนี่ยเลยรู้นะคะว่าอันนาจิฮีนาเนี่ยเป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะที่อยู่ในสภาพจัรนะคะแล้วก็จัรด้วยกับอักษรยา ต่อมานะคะมาดูข้อที่3ข้อที่3นะคะก็คือ อันนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะอ่านว่าฟาซัตอัลมุมินาตีนะคะหรือ มาค่ะฟาซัตอัลมุมินาตูนะคะหรือเราจะอ่านด้วยกับการเชื่อมนะคะ ฟาซาติล มุมินาตู เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำนี้นะคะคำที่เป็นจัมเนี่ยมีทั้งหมด1คำด้วยกันนะคะก็คือคำว่าอัลมุมีนาตูนะคะตัวนี้นะคะเป็นจัมมุอันนัสซาลิมเขียนก่อนนะคะข้อที่3นะคะอัลมุมีนาตูเนี่ยเป็นจัมมุอันนัส ซาลิมนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพรอฟนะคะและรอฟด้วยกับสระดอมมะ เห็นไหมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าจัมมุอันนัสซาลิมกับจัมตักซีรเนี่ยจะเป็นการเอียรอบด้วยกับสระนะคะก็คือเป็นฟัตฮะดอมมะกัสรอนะคะแต่ส่วนถ้าเป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะ เขาก็จะเอียรอบด้วยกับอักษรก็คืออักษรวาวกับยานั่นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นจัมมุอันนัสซาลิมนะคะที่อยู่ในสภาพรอฟนะคะแล้วก็รอฟด้วยกับสระดอมมะอย่างนี้เลยนะคะแล้วข้อสังเกตนะคะเรารู้ได้ไงว่าเฮ้ยอัลมุมินาตูนะคะเป็นจัมมุอันนัสซาลิมนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีอาลิฟ เพราะเขานะคะมีอาลิฟนะคะแล้วก็ มีอาลิฟแล้วก็ตานะคะอันนี้เนี่ยก็คือข้อสังเกตนะคะว่าคำนั้นเนี่ยเป็นจัมมุอันนัสซาลิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือประโยคที่4นะคะ ประโยคที่4นะคะก็คือประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะเราเนี่ยจะอ่านว่าอักรอมาติดดาวลาตุลมูจิดดีนะเราใส่สระให้นะคะ อักรอมาติดดาวลาตุล มูจิด ดา ติ นะคะ แล้วก็ ข้อที่5นะคะ ข้อที่5เนี่ยอ่านว่าฟาติมะตุมินันนาจิฮาตินะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ข้อที่4กับข้อที่5นะคะในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นการยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมกับบอกข้อสังเกตนะคะ ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์